ครับ กราบสวัสดี ช่วงแรกของวันที่ 27 มกราคม พ.ศ. 2567กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101และกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่3นะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิมาเว้าสู่ฟังสำหรับคลิปนี้ครับ สำหรับท่านใด อยากไถ่ชีวิตไปเลี้ยงครับพี่น้องครับเว้ากันตรงๆเนาะครับพี่น้องครับก่อนสิ นำเข้าโรงฆ่าสัตว์ถ้าบ่มีผู้เลี้ยงครับพี่น้องครับเนี่ยเพราะว่ามีเขียงเนี่ยเพิ่นก็มาให้ราคาแม่มันอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงกะแม่ลูกราคา 14,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับเฮายังบริการ ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรครับพี่น้องครับทำบุญซอยกันครับพี่น้องครับทางช่องกะ ร่วมทำบุญนำเพราะว่าทางช่องจกทุน ค่าน้ำมันใส่ครับพี่น้องครับนี่ครับเว้ากันตรงๆครับ ถ้าพ่อพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมีย งัวลูกตัวที่2นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เชียงเนี่ยเพิ่นมา ขอซื้อแม่ไปเฮ็ดเนื้อผมก็เลยว่า ลูกมันน้อยอยู่ครับลูกมันกินนมอยู่ครับเพิ่นก็สิเอาไปทั้งแม่ทั้งลูกแหละแต่ว่าเอาไปก็สิไปฆ่าแม่มันเนาะถ้าเว้าตามหลักครับพี่น้องครับเหลือโตนครับพี่น้องครับมีความสงสารกันครับบ่แม่นว่ามีแต่ความเห็นแก่ได้เด้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ อันใดมัน บ่สมมาพาควรก็บ่เฮ็ดคือกันแหละครับทางช่องครับพี่น้องครับ อันใดมัน เป็นแต่เฮ็ดก็จังเฮ็ดครับพี่น้องครับนี่ครับก็เว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟัง พ่อแม่พี่น้องบ่ซื้อบ่เป็นหยังนะครับบ่เว้าให้เหลือโตนครับอันนี้เว้าความเป็นจริงให้กันฟังครับพี่น้องครับ เอาความเป็นจริงกันฟังหามีผู้อยากไถ่ไปเลี้ยงไว้ในหัวในสวน เลี้ยง เป็นเงินเก็บเงินออมได้ครับพี่น้องครับเพราะว่าราคาบ่แพง 14,000 แม่เพิ่นก็ กระดูกซี่โครงสุด1ซี่แปลบ่เห็นแล้วครับพี่น้องครับถ้าบ่บอกนี่บ่ฮู้จักเลยครับพี่น้องครับ กระดูกซี่โครงจมนะครับพี่น้องครับ ถ้าบ่บอกก็บ่เห็นก็บ่มีผลหยังต่อการเจริญเติบโตเลยครับแม่เพิ่นก็อ้วนดีครับขนาดลูกกินนมครับพี่น้องครับ นี่ครับเน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับโทรมาได้ตลอด24 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ ถ้าบ่มีผู้มักก็สิ ให้ ทางเฉียงเนี่ยเพิ่นมาเอาครับพี่น้องครับ อีกบ่เกิน2 มื้อครับถ้าบ่มีผู้มัก นี่ครับ ถ้ามีผู้มักอยากไถ่ไปเลี้ยงไว้ในหัวในสวน หรือว่าไปเลี้ยงไปคุ้นเป็นเงินฝากเงินออมก็โทรมาตามที่เบอร์ผมให้ไว้ข้างต้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ